การที่ได้มาอบรมภายในวันนี้นะครับผมทำให้ผม ได้รับความรู้ ทั้งเรื่องของการ ซี พี อาร์ ทั้งเรื่องของการป้องกันตัวต่อภัยอันตรายใกล้ตัว อย่างเช่นภัยจากไซเบอร์ ที่ มีมิจฉาชีพหรือสแกมเมอร์ต่างๆที่อาจจะเข้ามาในชีวิตประจำวันเราเพื่อยักยอกเงินเราหรือว่าอาจจะทำอะไรไม่ดีมีร้ายกับเราก็ได้ครับผม วิธีในการป้องกันตัวภัยจากไซเบอร์นะครับผมวิธีง่ายๆก็คือควรมีสติก่อนเป็นอันดับแรกครับผมวิธีถัดมาก็คือวิจารณวิจารณญาณของตัวเองครับผมเราควรที่จะรับฟังไว้ก่อนครับผม พอเรารับฟังไปแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้รับฟังมาเนี่ยมันมีความผิดปกติหรือว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า มีการแอบแฝงนัยยะแอบแฝงอะไรสักอย่างเนี่ยเราสามารถแจ้งเบอร์โทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับได้ครับผมซึ่งเป็นเบอร์โทรตำรวจไซเบอร์นะครับให้เขา ตรวจสอบให้เราว่าสิ่งที่เรา กำลังพูดคุยกับคนบุคคลที่อยู่ในออนไลน์เนี่ยเขาเป็นคนที่ดีหรือว่าเป็น คนร้ายที่จะ หวังผลประโยชน์จากเราเนี่ยเองครับผม
ค่ะจากการอบรมจากวันนี้นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ตัวเองเนี่ยได้เข้ามาอบรม แล้วก็รู้สึกว่าพี่ที่เขามาอบรมให้เนี่ยน่ารักเป็นกันเอง แล้วก็สามารถทำให้เราสามารถเข้าใจเนื้อหาได้ โดยไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไปค่ะอ่าประเด็นที่สนใจเป็นพิเศษตอนนี้คือการป้องกันตัวจากการเกิดอาชญากรรมค่ะ ก็อย่างที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็ตัวเล็กๆก็รู้สึกว่าหัวประเด็นเนี้ยค่ะมีความสำคัญมากเลย อย่างเช่น เราจะเอาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นยังไง หรือว่าถ้าหากเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ย เราจะรับมือกับมันยังไงค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะพี่วิทยากรเนี่ยจะมีการ ให้เราได้ฝึกปฏิบัติ แล้วก็ลงมือทำจริงด้วยค่ะ เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะฝากบอกว่าอาชญากรรมนะคะ มีได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ค่ะ เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึง ความสำคัญของชีวิต แล้วก็ตระหนักรู้ถึงความปลอดภัยของตัวเองไว้เป็นหลักค่ะ การป้องกันตัวเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ออนไลน์ได้ผ่านทางพวกสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆ เช่นทาง YouTube หรือว่าทาง TikTok ค่ะ
วันนี้ตอนแรกมาอบรมหนูสงสัยในหัวข้อของชื่อว่ามหาลัยสีขาวมากว่ามันคืออะไรแล้วทำไมต้องใส่เสื้อสีขาวตอนแรกหนูยังคิดเลยว่าเราต้องมาปฏิบัติธรรมเหรอแต่แบบพอมาถึงปุ๊บอ้าวทำไมมีพี่ตำรวจด้วยเลยได้รู้ว่าเราได้ข้อมูลแบบเยอะมากๆเกี่ยวกับการป้องกันตัวแล้วก็มีปฐมพยาบาลด้วยค่ะ รู้สึกว่าป้ายอาบอมเป็นป้ายที่แบบมีประโยชน์มากๆเลยค่ะเพราะว่าแบบเราแบบอย่างตอนที่พวกหนูจะมีโอกาสได้ไป ตรวจสอบแล้วก็เอาป้ายไปวางใช่ไหมคะโดยที่จะแบ่งกลุ่มแบ่งเขตพื้นที่กันคือหนูได้คุยกับเพื่อนแล้วแบบได้ถามมากว่าเฮ้ยแต่ละคนอ่ะเจออุบัติเหตุจากแบบแต่ละจุดเยอะมากๆทั้งที่มันไม่มีป้ายเลยค่ะเราก็เลยได้แบบไปรู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันสามารถระวังรถหรือโดนรถเฉี่ยวหรือว่ามีอาจารย์ที่ฝากมาบอกด้วยว่าเออตรงเนี้ยระวังที่แบบไม้กั้นหรืออะไรระวังจะโดนฟาดมันเลยทำให้รู้สึกว่าเราสามารถแบบเผยแพร่ต่อว่าให้คนระวังและในอนาคตอาจจะปรับปรุงจุดนี้ให้ดีขึ้นได้อีกค่ะอย่างตรงป้ายนะคะตรงส่วนล่างของป้ายมันจะมี คิว อาร์ code อยู่ที่สามารถแจ้งได้ว่าแบบเอ้ยเราอยากสมมุติว่ามันจะมีบางคนที่เอาป้ายไปวางในจุดที่เปี่ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนเดินผ่านเอ๊ะมันคือป้ายอะไรเราลองสแกนดูเราจะสามารถที่จะแจ้งข่าวสารได้ว่าแบบเอ้ยจุดนี้มันอันตรายหรือแจ้งแบบว่าเฮ้ยเรากลัวแบบเรากลัวจุดนี้ว่าแบบมันดูไม่ปลอดภัยยังไงอะไรเงี้ยสามารถแจ้งกับทางมอได้เลยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมอบรมวันนี้นะครับการพัฒนาทักษะ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยสีขาวนะครับสิ่งที่กระผมได้รับนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความรู้ต่างๆนะครับในทั้งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าภัยไซเบอร์หรืออาชญากรรมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมอยู่แล้วนะครับซึ่งในฐานะที่ผมเองนะครับเป็นเยาวชนแล้วก็เป็นนักศึกษานะครับก็เราได้รับความรู้ตรงนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้นะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันหรือว่าในการ ไปไหนมาไหนนะครับเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับครับสำหรับจอมเองนะครับในสิ่งที่จอมสนใจเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของยาเสพติดแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านะครับเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราแล้วก็ใกล้ตัวเยาวชนมากๆนะครับก็ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเยาวชนมากๆเลยเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเองเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีอะไรให้กับตัวเราเลยนะครับมีแต่ผลเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหรือว่าต่างๆแล้วก็ทั้งยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างที่ไม่ชอบบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็ยาเสพติดเนี่ยวันนี้ก็คือได้รับความรู้ในเรื่องของยาเสพติดอื่นๆแล้วก็มีตัวใหม่ที่ผมยังไม่รู้ในในเรื่องของ Happy Water นะครับซึ่งเป็นยาเสพติดชนิดใหม่นะครับที่มีความสำคัญนะครับในการส่งที่จะส่งผลกระทบกับเยาวชนทุกคนนะครับ
รู้สึกว่าวันนี้สนุกมากเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะอาจจะน่าเบื่อหรือเปล่า แต่พอมาจริงๆนะคะ สนุกมากค่ะ วิทยากรเขาอธิบายเข้าใจดีมากเลยค่ะ หนูชอบมาก แล้วก็พี่ๆตำรวจที่มาให้ความรู้วันนี้คือเขา enjoy มากพลังเหลือล้นว่าตอนแรกคิดว่าพี่ตำรวจเขาจะแบบดุมาก แต่ว่าจริงๆไม่ดุเลยค่ะ ใจดีน่ารักมากค่ะ แล้วหนูก็ได้ความรู้ของเรื่องแบบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ เพราะว่าเด็กหอนะคะ บางทีอ่ะเขาจะต้องกลับบ้านดึกแล้วก็พี่ๆอย่างเงี้ยค่ะเขามีโปรเจกต์กลับบ้านดึก มันเสี่ยงต่อการที่เราใช้ชีวิตกลางคืนมากใช่ไหมคะทำให้เราจะ พบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้บ่อยหนูก็อยากจะเตือนทุกคนนะคะว่าแบบให้ใช้ชีวิตตัวเองให้ระวังได้ดีเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ ตอนแรกรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็พอได้เข้าร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะ ก็รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ อย่างเช่น Happy Water ค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆค่ะ ได้รู้จัก อะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ค่ะ ในการเอาตัวรอดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้เข้าไปในจุดที่มีความสุ่มเสี่ยงนะคะ อันนั้นมันก็จะไม่เกิดค่ะ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงนั้นตอนไหน อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องมีสติค่ะ สติสำคัญที่สุดค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเรามีสติแล้วค่ะ เราพยายามหาคนมาช่วย หรือว่า โทรเรียก หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ เมื่อเจอสถานการณ์ต่างๆอะค่ะ เราควรจะมีสติก่อนค่ะ อย่างแรก แล้วเราก็ไม่ควรเอาตัวไปอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยง หรือว่าตอนกลางคืนนะคะ เวลาเดินกลับห้องกลับหออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าไปเดินในที่เปลี่ยว หรือว่าตอนกลับจากคณะก็พยายามอยู่กันเป็นกลุ่มไว้ หรือว่าไม่อยู่ในที่มืดค่ะ
ครับผมร้อยตำรวจเอกวราเศรษฐ์กันหวานนะครับวันนี้มาเป็นวิทยากรให้กับน้องๆชาวศิลปากรนะครับในหัวข้อเรื่องภัยไซเบอร์อาชญากรรมตลอดจนถึงเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับวันนี้พวกผมก็ได้เตรียมความรู้เกี่ยวกับภัยของยาเสพติดและยาเสพติดในรูปแบบใหม่ที่กำลังแพร่หลายอยู่ในหมู่ของนักศึกษาผมก็ได้นำมาให้น้องๆได้ทราบโทษตลอดจนผมได้มาอัปเดตได้มาสอนเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันตัวเบื้องต้นในการใช้ชีวิตของน้องๆที่เป็นนักศึกษานะครับ ก็เป็นการเอาตัวรอดแค่เป็นเบื้องต้นนะครับอย่างน้อยก็ช่วย save ชีวิตและทรัพย์สินของน้องๆได้ได้เอ่อเอาวิชาพยาบาลเบื้องต้นนะครับมาสอนให้กับน้องๆด้วยนะครับเพื่อให้น้องๆพบเจอเหตุฉุกเฉินหรือเผชิญเหตุที่เป็นซึ่งหน้านะครับจะได้มีจิตอาสาในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้หรือตลอดจนถึงเราเผชิญเหตุเราจะก็จะได้ปฐมพยาบาลตัวเองได้ แล้วก็ภัยไซเบอร์สมัยนี้ทุกวันนี้มีการ หลอกลวงทางออนไลน์ทุกอย่างนักศึกษาก็เป็นเป้าเยอะพวกผมก็เลยมาเสริมภูมิให้กับน้องๆเกี่ยวกับภัยไซเบอร์เพื่อให้น้องๆตกเป็นเหยื่อภัยไซเบอร์ในรูปแบบใหม่ต่างๆนะครับคณะวิทยากรต่างๆนะครับมีความปรารถนาดีที่อยากให้น้องๆนักศึกษาได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ทันภัย ทั้งอาชญากรรมภัยไซเบอร์เพื่อจะได้ปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่อย่างปลอดภัยตามโครงการ เอส ยู Smile
วันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเราได้จัดโครงการมหาวิทยาลัยสีขาว เพื่อส่งเสริมความมีวินัยในตนเองของนักศึกษาทุกท่าน เพื่อที่จะตอบสนองนโยบาย เอส ยู Smile ซึ่งการที่เรามีวินัยในตนเองเนี่ยจะส่งเสริมอย่างไรนะคะ ก็คือถ้าเรามีวินัยตนเอง นักศึกษาทุกคนมีวินัยในตนเองทำทุกอย่างถูกต้องตามสิทธิและหน้าที่ของตัวเอง ก็จะส่งเสริมให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุข ความมีวินัยในตนเองเนี่ยเพียงเล็กน้อยก็จะส่งเสริมให้สังคมมหาวิทยาลัยเราน่าอยู่
ในโครงการวันนี้นะครับเรามีโครงการจัดกิจกรรมของนักศึกษานะครับคือโครงการมหาวิทยาลัยสีขาวนะครับซึ่งเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่เราจะผลักดันภายใต้แนวคิดการทำงานและการบริหารจัดการ เอส ยู Smile นะครับ สำหรับโครงการดังกล่าวนี้นะครับ เอส ยู Smile นะครับหรือชื่อย่อเรียกว่า S นะครับมาจากคำว่า sustainability นะครับคือโครงการทุกโครงการของเราเนี่ยจะมุ่งเน้นไปสู่ความยั่งยืนนะครับ อันที่สองนะครับก็คือ maintenance of well-being นะครับสำหรับโครงการดังกล่าวนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ดูแลสุขภาพนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพสังคม และสุขภาพปัญญา ส่วนที่สามนะครับก็คือ inspiration หมายถึงการสร้างแรงบันดาลใจในกิจกรรมของนักศึกษาต่างๆนะครับ เราตระหนักดีว่านักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรมาจากหลากหลายคณะวิชานะครับ มหาวิทยาลัยต้องการที่จะบ่มเพาะนักศึกษาตามความสนใจและความสามารถของนักศึกษานะครับ ซึ่งจะผนวกกับกิจกรรมต่างๆของนักศึกษาทั้งครับทั้งปี นอกจากนี้แล้วนะครับ L ก็คือ Liveliness นะครับ ซึ่งเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่เราจะพยายามผลักดันให้นักศึกษามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างมีความสุขในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ อันสุดท้ายนะครับคือ E นะครับคือ Empathy คือความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ โครงการดังกล่าวนี้นะครับจะปรากฏอยู่ในกิจกรรมต่างๆ และโครงการของกองกิจการนักศึกษานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุนการศึกษา ซึ่งเราเล็งเห็นความสำคัญนะครับของนักศึกษาในกรณีที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับ ก็จะมีทุนการศึกษาต่างๆนะครับ ทั้งของมหาวิทยาลัยนะครับ และก็ของคณะต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับกองกิจการนักศึกษานะครับ จะทำงานร่วมกันกับนักศึกษานะครับ แล้วก็เสริมสร้างนะครับให้นักศึกษามีเป็นผู้ที่มีศักยภาพที่ดีต่อไปในอนาคต อย่างเช่นโครงการในวันนี้ โครงการมหาวิทยาลัยสีขาว เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่เราจะเป็นให้นักศึกษานะครับเรียนรู้นะครับ แล้วก็ เตรียมรับมือกับภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สารเสพติดนะครับแอลกอฮอล์หรือนะครับ ภัยทางด้านโซเชียลต่างๆนะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวของเรานะครับ ในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งก็จะมาบรรยายให้แก่เรานะครับ ทั้ง ทฤษฎีนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะเป็น ปฏิบัตินะครับ เพื่อให้นักศึกษาจำนวนร้อยกว่าคนนะครับ ได้นำแนวคิดต่างๆเหล่านี้นะครับ ไปแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เป็นโครงการที่สานต่อไปในอนาคตนะครับ